สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามหลังเกมครับคู่ระหว่างระยองพบกับบุรีรัมย์นะครับเกมคู่นี้มันดีเหมือนกันนะครับต้องบอกเลยครับว่าแฟนบอลเนี่ยเข้ามาดูกันโอ้โหล้นหลามเลยที่ระยองภาพแบบนี้เลยครับที่อยากจะเห็นนะครับคือแฟนบอลเนี่ยเข้ามาโอ้โหเต็มเลยนะฮะคือเกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจแล้วครับเวลาบุรีรัมย์ไปเตะที่ไหนนี่คู่แข่งหรือว่าเจ้าบ้านนี่ให้การต้อนรับครับโดยการเข้ามาเชียร์กันเยอะๆแบบนี้นะครับเรามาดู line up นะครับสำหรับทั้ง 2 ทีมครับบุรีรัมย์ก่อนละกันครับวันนี้มาชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับนิวเอเทริชพันษาเหมวิบูลย์ครับดูเกาครับยาโลวันนี้ยาโลลงตัวจริงครับยอนคูทาบินาสธีรทรลูคัสคิสปิมพิธิวัฒน์สุภชัยใจเด็ดแล้วก็บิสโซลี่ครับอาจจะวันนี้เนี่ยเริ่มต้นมาอาจจะดูเหนื่อยๆดูล้าๆเหมือนกันนะบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าแข่งเนี่ยเดินทางต่างประเทศแต่ว่าโปรแกรมก็มีการขยับนะครับแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายนี่อาจจะมีล้าได้นะครับขณะเดียวกันครับระยองเนี่ยก็มีกรกฎพิพัฒน์นัดดาลงตัวจริงนะครับกองหลังก็มียอดลักษณ์อากินาโดอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงแนวรุกเนี่ยตรงกลางด้วยมีเรียวมาอิโตะคาตาโนะฮิโรมิชิโอ้โหนี่ตัวเลขนี่พุ่งไปไกลแล้วยังเล่นตัวจริงอยู่เลยนะครับสตานิโอจูเนียครับแล้วก็ลวินโมอ่องนั่นเองนะครับอันนี้คือ line up ทั้ง2ทีมนะครับช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างอึดอัดพอสมควรนะแต่เป็นระยองผมว่าระยองในครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีกว่าหลายๆจังหวะเลยนะครับทั้งลูกเปิดลูกทะลุช่องลูกหาโอกาสแต่ว่าความคมความนิ่งนะครับแล้วก็รูปแบบในการเข้าทำเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอกับการเจาะประตูของบุรีรัมย์คือหลายๆจังหวะทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่ามันน่าจะได้ประตูไงสุดท้ายก็ไปผิดพลาดกันเองซะเยอะนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกลื่นยังมีเลยนะครับดวงแตกก็มีนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันหน่อยนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นระยองได้ยิงก่อนนะมีเปิดเกมมีใส่ก่อนแต่ว่าพอมานาทีที่17เนี่ยทาบินาสขึ้นมาทางด้านซ้ายครับแล้วหาโอกาสในการที่จะเปิดเข้ามาครับแล้วก็เป็นคริสปิมครับที่มีโอกาสได้บอลตรงนี้แล้วกระดกไปกระดกมาเอามงเสยมาให้กับทางบิโซลี่ครับบิโซลี่ก็สบโอกาสยิงลูกนี้แต่ว่าโอ้โหยิงไม่มีหางเสือครับออกไปไกลเลยจังหวะนี้นะครับบิโซลี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวขอสักที2ทีเนี่ยจับจุดได้แล้วก็ยิงได้แน่นอนนะครับหลังจากนั้นมาต่อเนื่องเลยครับพอหลังจากนาทีที่15ไปเนี่ยตั้งเกมกันได้ทั้งคู่เนี่ยลุยใส่ยับเลยนะ เป็นนาทีที่18ครับระยองเนี่ยได้เรียวมะวันนี้เรียวมะเล่นดีนะเรียวมะอิโตะก็โยกซ้ายโยกขวากระชากลากเลื้อยหาพื้นที่ทางออกข้างนะครับและตรงนี้เนี่ยทางออกข้างมาเข้าในครับปุ๊บแล้วมีตัววิ่งอ้อมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเสียดายโอกาสของระยองถ้าแบบให้มานะโอ้โหแนวรับบุรีรัมย์ก็เอาไม่อยู่เนี่ยสเตนิโอเขาหลุดมาอุตส่าห์วิ่งอ้อมมาไกลๆและแกเลือกไม่ให้แกเลือกเลี้ยงตัดไปอีกฝั่งแล้วแกยิงเองครับอย่างนั้นเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายเสียดายครับโอ้โหแล้วโวยเลยสเตนิโอนี่โวยเลยยิงไม่ได้แล้วไม่ให้ผมนะครับก็จังหวะแบบนี้เราก็จะเห็นหลายๆทีนะแต่ยังได้เตะมุมอยู่เพราะว่าจังหวะที่ยิงไปเนี่ยฉลับออกหลังนะครับ นาทีต่อมาเตะมุมต่อเนื่องครับเปิดเข้ามาครับระยองก็ยังไม่ได้อีกอ่ะอันนี้ไม่ได้ผิดที่ระยองนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าผู้รักษาประตูบุรีรัมย์เซฟนะนีเอเทริชครับปัดป้องลูกมงกลางอากาศของสเตนิโอไว้ได้อย่างจะแจ้งจริงๆครับกระโดดพุ่งปัดเหินข้ามคานออกไปเลยนะครับ จ่อมากนะลูกนี้จ่อมากนะครับถึงขนาดที่ว่าสเตนิโอเจ้าตัวยังทำหน้าเหยเกเลยบอกว่านี่ผมทำหมดทุกอย่างแล้วคุณก็ยังมาเซฟอีกนั่นเองนะ นาทีที่26ครับบุรีรัมย์ต้องบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องบวกเฮงเฮงเฮงนะครับโอ้โหขึ้นนำ 1-0 ได้ประตูจากการที่พิธิวัฒน์ครับยิงไกลแล้วบอลเนี่ยพุ่งแรงนะครับพุ่งแรงกว่าจรวด rocket อีกนะครับเปี้ยงชนสามเหลี่ยมกระดอนมาเข้าหลังของกรกฎครับแล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยพอมันชนสามเหลี่ยมแทนที่จะเข้าไปเลยนะสวยมากนะถ้าเข้าไปเลยเนี่ยแต่ว่ามันยังดีพอที่กระเด้งแรงนะครับแล้วมาโดนหลังของกรกฎเนี่ยกระเด้งแบบนี้โอ้โหเข้าประตูตัวเองครับชีช้ำกระหล่ำปีเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากจะลุกขึ้นเลยอยากจะนอนตรงนี้นานๆนะฮะ 1-0 ครับโดนแบบนี้ก็ท้อเป็นธรรมดาหลังจากนั้นเกมของระยองก็ยังดีอยู่นะเกมระยองสวนมาเนี่ยแต่ละทีเนี่ยดีนาทีที่35ครับอันเนี้ยเสียวเหมือนกันเมืองทางด้านของบุรีรัมย์เนี่ยไปปล่อยโอกาสให้ผู้เล่นระยองเล่นเยอะพอปล่อยเสร็จเนี่ยเป็นลวินโมอ่องครับยิงมาตรงบริเวณกรอบเขตโทษแต่ว่าไปติดยาโล่เนี่ยต้องมงเช็ดออกไปนะครับคือโอกาสเยอะทำไม่ค่อยได้เองแล้วก็เน้นยิงไกลด้วยนะครับนาทีที่43เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่น่าเสียดายของระยองครับยอดรักนำเมืองรักเนี่ยเปิดยาวมาให้กับสเตนิโอครับหลุดเดียวแล้วพอหลุดเดียวอย่างเงี้ยแทนที่จะทำได้แม่กำซัดนะครับเคาะซ้ำกำซัดลื่นครับลื่นนะพอลื่นเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็นั่นแหละครับต้องนั่งเล่นบอลแล้วก็เพื่อนวิ่งตามมาก็ต้องเขี่ยครับทำยังไงก็ได้ให้ได้จบก่อนนะครับสุดท้ายเขี่ยบอลคืนหลังได้ยิงออกไปไกลเลยโอ้โหก็ แม่ไม่ได้ลุ้นแบบซัดทีเดียวนะก็ได้ลุ้นแบบเบาๆเฉยๆนั่นเองนะครับแล้วก็สถิติในช่วงครึ่งเวลาแรกครับก็ขึ้นมานะว่าบุรีรัมย์ครองบอลได้ตั้ง 60% ต่อ 40 นะครับยิง4ที shot on goal ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เป็นประตูแต่ว่าลูกที่เข้าเนี่ยไม่น่าจะนับว่าเป็น on goal ด้วยนะลูกนั้นมันชนคานไงนะฮะขณะที่ระยองมีช็อตตั้ง8ทีแต่ไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ยครับก็ต้องกลับไปแก้ไขตรงนี้ขณะที่ passing ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะฮะ100กว่ากับ200กว่าก็ต่างกันประมาณหนึ่งนะครับอันนี้คือครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับโอ้โหต้องบอกว่าระยองเนี่ยมาดีนะครับหลายจังหวะแต่ว่าติดคนนี้ครับนิวเอเทริชครับคุณจะยังไงไม่รู้ผมโคตรเซฟคือระยองมาเรื่อยๆเลยครับแล้วขึ้นเกมมาทางด้านขวาแล้วปาดไปให้กับสเตนิโอครับคือยิงจ่อจนแบบไม่รู้จะจ่อยังไงประตูก็ออกมาปิดเร็วคือพื้นที่คือตำแหน่งคือการเซฟคือใดๆก็แล้วแต่ครับ โคตรเก่งนิวเอเทริชครับนี่แหละมันยิงยากจริงครับผู้รักษาประตูโอ้โหกลางตัวกลางมือนี่นึกว่าเจอกำแพงครับโอ้โห แม่ต้องยอมรับจริงๆครับว่ากินยากกินยากขณะที่ กองหน้าของระยองอย่างสเตนิโอหรือใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสเนี่ย คือยอมรับอะนะฮะมันเซฟอะครับมันไม่มีคำพูดไหนเลยครับก็ต้องบอกว่าปรบมือให้นะครับตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับแม่และหลายๆเกมบุรีรัมย์ก็ได้ผู้รักษาประตูคนนี้แหละที่ช่วยนะครับปัดป้องแล้วก็เก็บแต้มให้กับบุรีรัมย์ได้อย่างต่อเนื่องแนวรับนี่หลุดมาหลายทีแล้วนะครับยังไม่โดนลงโทษเพราะว่ามีนิวเอเทอริชนั่นเองครับแต่ก็ต้องบอกว่าระยองเนี่ยไม่ย่อท้อจริงนะครับคือถ้ามีคะแนนความขยันความตั้งใจเอาไปเลย10ครับระยองฮะคือมาได้ประตูนาทีที่84ครับจากจังหวะที่เปิดเข้ามาครับโอ้โหต้องยอมใจจริงๆครับแกลุยทั้งเกมครับแล้วเป็นพีรพัฒน์ขมิ้นทองครับมงแบบอันนี้สวยมากๆนิวเอเทอริชเซฟยังไงก็เซฟนะครับแต่มันเซฟไม่ได้ครับลูกนี้ครับ 1-1 ครับโอ้โหต้องยอมครับและก็จบเกมนะครับเป็นอันว่าบุรีรัมย์นะครับทำได้แค่เสมอกับระยองเท่านั้นนะครับในเกมนี้ครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับก็ต้องยอมแหละครับว่าระยองทำได้ดีจริงๆนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ